มื้อนี้เราก็มาเอาใจสายมูเนาะ เราก็สิมาเว้ากันเรื่องมูจั่งใดให้สำเร็จ มูจั่งใดให้รวยสมใจที่เราขอพรเพิ่นไว้ สมัยที่บอกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล สิ่งที่เรา เราแนมบ่เห็นน่ะบ่แม่นว่าสิบ่มี สิ่งที่เราสัมผัสบ่ได้ก็บ่แม่นว่ามันสิเกิดขึ้นบ่ได้ สิ่งที่เราแนมบ่เห็นคือจั่งอากาศนี่ล่ะ ทุกคนคิดว่าแบบใด อันนี้มันคือแล้วแต่ความเชื่อของบุคคลเนาะ สำหรับส่วนตัวสมัยเอง สมัยก็เป็นคนที่ที่มักมูเตลูเนาะ สายมู สายคือขอพรเพิ่น ให้เพิ่นให้กำลังใจ ให้เพิ่นช่วยส่งช่วยเสริม คือสมัยสิเป็นคนแบบนี้ คืออยู่ในสายนี้ คือเอาความเชื่อของเจ้าของมาเว้าสู่ฟัง อันนี้ก็คือผู้ใดบ่เชื่อก็คือให้เลื่อนผ่านเด้อ ให้ก้าว ให้แบบว่าให้เลื่อนผ่าน คือสมัยบ่ได้เอาตัวเองมาเป็นบรรทัดฐาน คือสิ่งที่สมัยสิเว้าก็คือ สมัยมูแล้วมันเกิดขึ้นอีหลี ได้อีหลี มันเฮ็ดให้เราสำเร็จอีหลี คือบางทีมันก็เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา บางทีมันก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นจั่งซี้นะ คือก็เลยแบบว่า คือสำหรับส่วนตัวแล้วถ้าเป็นคนที่เชื่อ เชื่อว่าแนวพวกนี้มันมีอีหลี แต่ว่าเทคนิคที่สำคัญก็คือเฮ็ดจั่งใดมูแล้วจั่งสิได้ ข้อแรกก็คือเราต้องเชื่อมันเต็มร้อยเลยว่าสิ่งที่เราขอเพิ่นน่ะ มันสิเกิดขึ้นเต็มร้อย ข้อที่สองก็คือเราเชื่อว่าเพิ่นมีอีหลี เนี่ย ข้อเนี้ยมันยากจักหน่อย เชื่อยากจักหน่อย คือ คือจั่งสมัยบอกตอนแรกล่ะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ผู้ใดเชื่อผู้นั้นก็ได้ ก็แค่นั้นล่ะ เคยสังเกตบ่มหาเศรษฐีที่เพิ่นเฮ็ดธุรกิจใหญ่ใหญ่น่ะ สิ่งที่เราบ่ทันเห็นก็คือเบื้องหลัง คือจั่งเจ้าของโรงแรมใหญ่ใหญ่แถวแถวประตูน้ำเนี่ย ชั้นหนึ่งของตึกเพิ่นนี่ก็สิมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เครื่องยึดเหนี่ยวชีวิต เครื่องยึดเหนี่ยวความมั่นใจของเพิ่นน่ะ อยู่ในหั้นเบิดเลย คือหลายคนอาจสิบ่รู้ เพราะว่าเราเห็นแต่ความสำเร็จของเพิ่น เทคโนโลยีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าตัวตนของเพิ่นแท้แท้น่ะ เพิ่นก็มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเพิ่น บ่ว่าสิเป็นความคิดเห็นอิหยังจากฝ่ายต่างต่างที่เพิ่นออกจากประชุมแล้ว การตัดสินใจเทื่อสุดท้ายก็คือตัวของเพิ่นเอง เพิ่นก็สิไปนั่งเว้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นก็สิไปนั่งเว้ากับพ่อกับแม่เพิ่นนั่นล่ะ ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นล่ะ ให้มาช่วยตัดสินใจ เพิ่นก็สิเชื่อเสียงแรกที่เพิ่นได้ยิน เพิ่นก็สิเชื่อตัวเพิ่นเองนั่นล่ะ นี่ สมัยก็สิเว้าประมาณว่าสำหรับส่วนตัวของสมัยเองก็ ก็ ก็เฮ็ดแบบนี้คือกัน บางทีอันไหนที่มันเหลือบ่ากว่าแรง อันใดที่มันเกินกำลังมนุษย์มนาเราที่สิเฮ็ดได้อะ สมัยก็สิยกให้เพิ่นเนาะ ให้เพิ่นเป็นผู้จัดการ อันนี้ก็คือแล้วแต่เพิ่น แล้วแต่เพิ่นสิเห็นสมควร คือสมัยเฮ็ดจั่งซั้นอีหลีทุกคนเนาะ เอานี่เอาเว้าความเชื่อของเจ้าของสู่ฟัง เพราะว่าชีวิตสมัยก็ขึ้นลงพลิกผัน สิ่งที่บ่คิดว่าสิเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้ คือก็เลยเว้าสู่ฟังนี่ล่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นวิจารณญาณในการรับชมเด้อ ผู้ใดเชื่อก็ลองไปเฮ็ดเบิ่ง ผู้ใดบ่เชื่อก็เลื่อนผ่านเนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับ